ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับผม วันนี้ก็จะพาน้าหน้ามายามลอบครับมาดูลอบกันครับ ลอบดักไว้เจ็ดวันครับผมเป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็ผมจะให้ดูเฉพาะอันที่ได้เนาะครับเนาะ ยกขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ ดูครับ
ก็นี่จะเป็นปลาบูกับปลาดุกครับผม
โอ้ ไปดูเข้า ดูครับผม
สองตัวครับปลาบูตายครับ
นี่
โดนปลาดุกกัดครับผม
โอ้โห บูตายเลยครับ บูขึ้นมาตาย โดนปลาดุกกิน เข้า นี่ครับ ดุกครับผม เข้าแขนเลยครับผม หักเงี้ยงก่อน มันสิตอด เจ็ดวันนะครับนี่ หนึ่งอาทิตย์เต็มเต็ม ปลาบูกับเขาด้วยครับ บูตายตั้งแต่โดนปลาดุกกัด ครับหลังต่อไปครับ ก็ได้ปลาบูครับผม หลังนี้ได้ปลาบูหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ปลาบู ยกหลังต่อไปเลยครับผม ไม้นี่ก็จะดักในป่าทูบครับ ทำให้เป็นโพรงครับ เป็นอุโมงค์นะครับคล้ายๆเป็นอุโมงค์แล้วก็เอาลอบยัดเข้าไปข้างใน ไม่รู้ ว่านาน่าจะดักแบบไหนนะครับแต่ผมดักแบบนี้ครับผม แต่ปลาตะกับหนึ่งตัวครับตะกับน้อย
กับน้อยครับ ปลาหม้อจะกลับน้อย ปล่อยมันนะครับ ไป
มาดูป่าในป่าทูบอีกหนึ่งหลังครับผม มาลุ้นกันไปด้วยกันครับ ก็เหมือนเดิมครับผม
อืม แจ็ค
ทำให้เป็นโพรงครับ เป็นโพรงด้านใน แล้วก็เอาลอบยัดเข้าไปข้างในโพรงครับ มาดู
อะไรอะไรเลยนี่ครับโอ้
มาลุ้นกันด้วยกันครับผม
ปลาตะกับครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ก็ได้ปลาตะกับครับ ปลาตะกับ
สาม
สี่ตัวครับผม ก็พอได้
สามครับสาม
มีไส้อยู่ครับ หลังนี้
นี่ครับ หนึ่ง สอง ตัวใหญ่กว่าตัวที่ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวตัวที่ปล่อยไปหน่อยสาม สามตัวสามตัว
นี่ครับ มาสรุปผลงานกัน นี่ทำแล้ว ปลาตะกับ นี่ครับได้ นี่ ปลาดุกปลาบู ปลาบูนี่โดน ปลาดุกกัดนะครับนี่ ปลาตะกับ สามตัว ก็ซ้ำแค่นี้แหละครับผม ก็ภาษาโคราชก็ซ้ำนี่ ซ้ำนี่แหละครับผม ก็ นานๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ก็สวัสดีครับ